คำเตือนช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับกับช่องดงรถนะครับ คลิปนี้มาเจอกับ nissan กันบ้างครับ เป็นรถอีกคันที่คัดสวยๆมาให้ชมกันครับ เป็นอีกคันที่คุ้มแน่นอนครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ
รถบ้านมือสองสวยๆ ขับดีมาก เหมือนรถใหม่ nissan frontier 3.0 zdi ทำปั๊มสายแล้ว อึดถึกทน ไม่มีควัน ขับดีมากๆ กดพุ่งๆ ประหยัดสุดๆ ขับดีมากๆ พร้อมใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ภายนอกสวยบางเดิม ไม่เคยชนหนักสีสวยๆ ภายในสวยสะอาดน่าใช้ เบาะหนังทั้งคัน แอร์หนาวๆ วิทยุ JVC พร้อมๆ เครื่องดีมาก แห้งๆ เสียงนิ่มๆ ทำปั๊มสายแล้วจบๆ ใช้ยาวๆ ขับดีมากๆ แรงประหยัดไม่มีควัน เกียร์เข้าดี คลัตช์นิ่มๆ ช่วงล่างดีมาก ไม่มีหลวม ขับดีนุ่มสบาย ชวนหลับใน มาลองขับได้เลย ล้อแท้ยุ่นยางใหม่ๆ ดูรถได้ที่จรัญ 13 ค่ะ
รถคันนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับ สีภายนอกยังโอเคอยู่ครับ ค่อนข้างดีนะครับ ภายในยังสะอาดอยู่เลย เบาะหลังก็ยังไม่มีรอยครับ ทั้งคอนโซลทั้งประตูนะครับ เนมเพจตัวรถยังอยู่ครบครับ ตรงนี้ก็ฝากระโปรงหน้าครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 zdi นะครับ ตัวนี้ 150 แรงม้านะครับ ค่อนข้างจะแรงครับ สมัยก่อนเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าแรงสุดแล้วครับ เปิดตัวครั้งแรกเนี่ย 150 แรงม้าเกินค่ายอื่นเลยครับ ห้องเครื่องยังสะอาดครับ ไม่มีการ modify เดิมๆเลยครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาทครับ ราคานี้ได้กระบะ 4 ประตูสวยๆไว้ใช้ครับ ถือว่าคุ้มครับ ราคาที่ซื้อขายกันนะวันนี้ครับ รุ่นนี้อยู่ที่ 70,000 ถึง 100,000 บาทครับ ราคานี้ก็ยังได้อยู่นะครับสำหรับ 89,000 บาทสำหรับรถคันนี้นะครับ ช่องดงรถให้อยู่ที่4ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ